ai Ok, vì đồng người, mà lại Mở lại bay, bài, à lút bài Nê, nữa Bài dụt, khá bây lời mà lẹo sang xi si mà lẹo đi là người thôi mãi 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 thế hả? mãi

อ้าพี่น้องเ,เ,เอ้ยมาแล้วมาแล้วเออเจ้าหลุดจากกัปสังก์เลยอ้าการาบทักทายสวัสด,ดีสบายดีอีกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่สู่คนว่าจะเป็นเอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศและผูยยใ้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เก่ามาเบิ่งมาส่อมซองทุกบ่าวนุ่มคือเก่าเครื่องความเมตพี่น้องเลยเนาะอ้าเจ้าเขาเตือนเขาเตือนเขาดึเขาช่วเราช่วเรา เียดบดนะโอเคโอเคไปอาวเอาแล้วระวังเน้่ยเ้ยบกไไเด้อฮะก้าบ่ะก้าปทไทโอ้กึต้องตูไปบาร์ลิงเออฮอดใไ่ออตึ้งฮกกอกหอกำกอก น่หอดตายม่ไสื่อนะว้าตัวตัวฮาเจ้าบติสบอติสอยู่นี่คราบอเลยอ๋อเห็นดีดี้เยีับขรื่องมาทำเล็กน้อยเป็นทางกันเอ๋ทังนี้เลยบ้านบอเขาจะไปมากโอ้โขลืมบอกก่อนมีแจเดเอมีซแงกพอแงกโค้งมันจะรงค้อยมาเลยว่ะมีควาเลืมบอกขึ้นว่าไอหัวใบม่งเลยออกมากหนออกมาเ้ยอะก็ก็ทุตัวาทั้ง ไปพ่นหยุดพุ่นเลยะอ,อืมดูดูโอเคโอเคพี่น้องเงยเนาะไปไปไปพ่นสีตกพ่นสีตกลงมาลงมาลงมาคนลิ้นเลยแล้วบัานนี้คอยก้นมาเนี่ได้ปะมาได้ดอกคอยก้นมัเนี่ยมันมืน่นอ่ะจับใหญ่เลยจับหนี่ถอยลังเลยแล้วไปก้าวหยุดพุ่นเลื่อยหุ่พุ่นก็ได้ อยู่พุ่นก็นมีปวันกับปะใช่ทา่านมีมีทางเวทางน่ะโอเค,อเ,คเอา,านัินก่อนนี่เอลานี่ก่อนนี่วะ

เ yeah. นี่ยไปไซนี่แบบ่นี่นบ,บ่โอเคอ่ okay. อคาคือสีคากล้วนอนบ่หน้โอ้สองคนยาว่อวยหนักอันนี้ได้ออแ,แมตหนึ่ง ngoại, lốt đại bò, bảo cô. bò. bảo Tuấn. học bài tiếp Bảo Tuấn. bố đấy, con đi hát đấy, anh ta lại đấy, mặt mặn, này, mặn, nó mặn, nó mặn, nó อันหนึ่งสามเชดป่ายเลย <c oughs> <c oughs> ดี๋ยวได้เข้าอนเจ้าปนหาโอ้เออทั้นแค่นี้เด <c oughs> ียวออกเลยว <c oughs> เดี๋อวไลงมาืนอะไนดนเนาะ mày ăn Đang. Năm không nam nắm Ây da Ủa nặng này đó tay này Phải Ây tay Ây tay Ây tay Phải อืมอืเออนจอมอเออนจ้บาห้างพุดบ่อไหวเนาะใหม่นี่ก็ว่าห้างพุดได้ี่อย่างจะฮักเนี่

หนึ่งสองสามีสมสีองอนมีซีโตเป็นอย่างนี้เนาะัวเกตัตตับหนึ่งต้งบัดหรอก็ได้หาผ่นบ่บ่ได้เ้ยสี่พนแต่ว่าเสาหาเพนรวมหมดแมเตอรวมหมดรเสาหาเออเออเออคอยด้วยบอโก้ไ Cho nói Mẹ chép bởi khăn là phua chép vào đây nè Phải đi thôi, lời Vông Vông xe nào Mẹ nói vông xe nào vô vô bỏ vô xe nào Vông xe nào vô bỏ yeah. xe nào là xám Đây bỏ

<laughs> <laughs> โอ้จะไปค <laughs> ืน้อ่อน้อยลองอีกน่อยงองหัวเด้อไอ้เอ่งเอาสังลามจับเด้อจับโซน้จับโซนนีน่โกกอเคเอา้าครั้งนี้อีกอืมนะอืม โหยสานป่าทุ่งเด้อครับตูดมากรตัวนี้แหละตัวนี้แหละบอกเรียนมานีงามมานีนิดนึงตัวสาสาตัวยาาโอเคนีบ่มุนเนาะ3แผ่นตัวสมุนบ่วิดมัน4แผ่นเตัวสตัวสบ่นี่ัคงเียวออก้ Ở đây anh Mà mà đi Mũ mì khu bó Mũ mì khu bó Cứ khu Bao cố Bao cố xong rồi bốt lao mì khu nơi đây cho có phải lời thì chỉ thôi lăng ngủ chơi lũ thôi lăng một phần trăm sao xếp sau sao hạ

Quá nhanh này á đi phân diệt là phân bóng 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 2 bóng thôi. bóng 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 2 bóng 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 Doi rồi Young nèo, young mười lại sao Hà hai pen, gửi lời sao sau yên pen. Nhãy rồi Nhãy chưa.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 

นอยรับไปรับเจ้าโอเคโอ้ยี่เขาคนห้ารับจ็ได้ดูแลเ็เขาห้องฮะาองแพนใช่เลยชุดไทยไทยชุดม่ได้บ้าโอเรียบร้อยเนาะ เออโต้ยงไงพุ่นแล้วไปยาพุ่นแล้วไอ้เว้ยเด้อไปยาวพุ่นแล้วปุพุ่นทา,า,างนี้อีกทางนี้เว้นเล่นีกอ้หัวเขีนหมอ๋อฮะเสือเออสียมลอยเสียมลอย

ขอบใจลร้ได้เดนยังมาหรโอ้ต네่ผูเโอ้นอไปต่างหากโอเคขอบใจเดนเ่อยขอบใจเด้อโอ้เคนบ่รับาครับพีับุ ห้าถุงห้าถุงดิน็อตสองอ่ะครบโอเคอ่ะครบตะปูหกด้วยนี่ตะปูหกป่ตะปูหกของลาวห้อนี่แหละบริษัทลาวเดี๋ยวล่อมันเกือนเทวดาเกือนเทวดาเฮ้า เลื่นเทวดาเลยน้อยสบายดีเด้อพี่น้องเลยเอสาดีเด้อพี่น้อสบดงเดมาใจอีเด้วยด้วยายใจีลท์ด้วยด้วยเอ่เพิ่นเริมทางพี่น้องเลยไปพุ่นสอดบ้านน้องเดิมกายแลเ้ไปทังมือพ่น คิอาแล้วลง่อ่าแล้วลงเนี่ยมันมีซ่องแยกกว่านี้เนาะเราบคิดว่าทางอีได้ก็นั่งทายอยู่หันอนั่กันก็ลืมบอกเพิ่นันี้เเราันกาบันกับกอกบอกเราต่อเอกลับมาแต่พูดเองเรามาแต่หนึ่งโมงเลยออคนนั้นก็โทถามเนาะโอ้นี่แปงแบงทด้งไดท้งเนี่ยอระวังเด้วอย่านั่งเด้วยเด้ออันตรายเด้

รถใหญ่เลยพี่น้อง,งเไยเนาะเป็นมาใส่รถใหญ่เลยจวดจวดมาเลยเหรอโอ้ปลูกขาเด้พี่น้งองเออได้เรื่องปะเท้าปลูกขาเองได้เรื่องสบายดีเด้อสบายดีกีฬ <Yeah. S 1> าบกิ๊ก้อยไปตึ้งเบ็ดได้ปลาสองโตไปตึ้งเบ็ดได้ปลาสองโตกีฬาบกิ๊ก้อย Bỏ vô phân phía nào người Nó À tù, à. nè mm. À Mưa thì cứ gì leo nó Mung lèo bò Mưa hạt không gì lèo tốc tại sao ôi đâu đưa đi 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 luôn, áo đi nó đi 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 là thế. đi mông, đi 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 đi

Ni vô. Họt noi vô hồng sài. Họt noi hôn vô. Ayo. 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 ได้แล้วเลยพอดีวิบมืาหนึ่งเห็นอยู่บ๊รถเห็นอยู่พอดีวิบเอาลงหมดไปหอด้วยหากกามาบอ่ะโดยฝนลงทางฝนบ่อแต่หนึ่งโมงเลยพุ่นไปหอดบานองเดิมกายบานองเดิมอีก mình thơm lại thơm lại gặp bogdock, bóng ngon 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 bộ ngon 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 nào. ngon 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 เรียบร้อยพี่น้องเงยเนาะีดพบไปแล้วไม้ตอาะวะยังแต่ไม่แป้นแป็นปูเอ้าเอาไม้ก็หัเป็นปูคือว่ามาสองล็อตเลยเป็นปูไนบะ่เนนะเป็นปูอันเอามาทีหนึ่งอันเอามาสี่สิสบแล้วก็มารวมกับเอามาทีนี่สามสิบห้าสิบเจ็ดเอ้เจ็ดสิบบอกพอ่อบอกไงเลยเลอ่า

Cảm ơn chị sip thôi, nhắn lên. này này rè vô chăm rè vô Cái này vô ừ. Cả rè vô chăm rè vô chăm rè vô chăm thì vô chăm rè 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 vô chăm มาผมมุขขอบใจเลยสิปิปดคลิปก่อนพี่น,อน,น,น,อน้องเลยเนาะดาเห่าเลยตัวนี้คือจะได้น้อยแดงไม่แป้นตัวนี้โอเคได้ซ้ำเขาเลยเนีตรงที่เลยถ่าว่าพ่อซ้ำได้จังว่ากันไหมแมนนแม,นแมนโอเคพี่น้องเลยนั่งขโมกขอบใจพันทางพอซุกเมยจอมนังกับพอซุกเมยจอมโอ้ยพอซุกเมยจอมอยู่แคานาดาเนี่ย คือเกลเกลื่อนกเนื้เน<ด>อเนอะคือคอยทางละซีนี่แหละเนาะเราจะทำพลอยใหญ่เป็นอยู่สหารัฐอันเนี้ยที่เป็นสวยทาสร้างนี่แหละกับเพื่อนพีเนี่<ด>แหละเด้อเพป,ป็นสมทบกันพี่น้องเลยไายทางนอร์สแอี่ผมขอบใจเพ,พื่อนเลพอซุกแม่จอมอ,อยู่แคนาดาดกับพลอใหญ่อยู่สหารัฐอเมริกาเด้อโดยอ่ะผมขอบใจเพื่อนด้วยโดยขอขอบใจทางพอซุกแม่จอมอยู่แคนาดาและแคนาดาแคนาดาและ พอพออยู่ฮิมอะรอยู่สหรัฐเมกาสหรัฐอเมริกาอเมริกาเด้อคอยอยู่เย็นเป็นสุขกายสุขใจสุขภาพดีคอยพัฒนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นสมการพัฒนาหรือว่าไปใส่มาใส่ก็คอยมีแต่คนฮักคนหอมนอนให้ได้เงินมืน ตื่นเห็ดไดเงินแสนสมการปัฒนาเด้อหรือเห็ดธุรกิจยังค่อยๆับลุ้นทุกศัสตร์ถกเปิดพอเด้อแมมเด้อสาสุสาธุกศาสตรโดยโอเคมาไปหาทางเบาตีอ่างเพิ่นเด้อโดยไปไปอยู่ไปไปคนไปสวัสดีสบายดีแล้วยำแรงๆเลพี่น้องไงเนาะโอเคประมาณจะคุ้นวะเอาสั่ง ตามกันเลยมั kind of ้ยพี kind of a, ่น้องเงยเนาะตัวเนาะคลิปนี้บอลนงกาสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่นงเงยเนาะกาโค้ชขอบใจทั้งพ่อสุขแม่จอมเนาะอยู่แคนาดาเด้อพี่น้องเงยเนาะเป็นคนลาวเลยที่เคยชับพอร์ตี่ยน่าให้บอลนงมาเป็นชาพฟาร์มยูนิคอร์นเลยคือช่างกะซี่พี่นงเงยเนาะในทางน้องซารีกโค้ชขอบใจรายเด้อและกาทางพ่อใหญ่เป็นเดือดทหารเมริกาพี่น้องเงยเนาะที่เคยเลือทางช่าง คาสร้างเลยนะเงินคาสร้างเลยเนาะคือเป็นกษตรชนชุกับเจรนายสร้างกระซีน้ำพอร้อมเนาะควผมขอบใจร้ายคอยเป็นคนที่มีแห้งความเจ็บจะได้ความขาอยู่สิมีคอยหังให้มีคอยรำให้รวยเก่งๆปังๆตลอดสาตลอดปีเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพอเด้อแม่เด้อเนาะพอๆกันไหมลิมนาเพียงหน่อยเนาะคลิปนี้ป้าหนุ่งเขาจะเป็นคนก่อนขอกล่าวคขา่าสบายดีไปเลยไปบ้า